สวัสดีครับ สลาเต๋ครับ วันนี้มารีวิวงานท้าย cz สี่ห้าห้า ครับ ท้ายนี้ไม้สาทรครับ งานลูกค้าสั่งทำ ไม้สาทรทรงนี้ สี่พัน ครับ ลูกค้าสั่งทำส่งวันนี้ ทรงนี้ถ้าเป็นไม้สักก็ สามพันหกร้อย นะครับ สลาฮับก็งานท้ายนะครับ ฮับก็งานท้ายไม้ชุดยิงมีไว้ประกอบทดสอบ การเจาะวางประกอบให้ลูกค้าดูบ่ได้ เป็นชุดยิงที่ถูกต้องตามกฎหมายมีทะเบียนนะครับ มีป สี่ คุมถูกต้องตามกฎหมาย ท้ายนี้ไม้เกล็ดแดง cz สี่ห้าสอง ลายงามๆนะครับ มันเมินจะได้เข้ามานะครับ ไม้ลายงามๆอย่างนี้ไม้เกล็ดแดง ภาษากลางก็ไม้ชิงชันนะครับ ชิงชันแดง ลายงามๆ ท้ายนี้ว่างอยู่นะครับ ใครสนใจที่จะฮับไปดูแลจะฮับไปเป็นเจ้าของ ก็ แอดไลน์สอบถามกันมาได้นะครับที่ ที เอ วาย หนึ่งแปดสี่หนึ่งหก ที เอ วาย สองสี่สามสองห้าหนึ่งหก หรือโทรมาสอบถามก็ได้นะครับที่ ศูนย์แปดแปด สองห้าหนึ่ง หกแปดเก้าหก นะครับ ท้ายนี้ราคา สี่พันห้าร้อย ครับ ยังว่างอยู่ ถ้าใครสนใจจะฮับเกาะ ติดต่อมาได้นะครับ ท้ายนี้ไม้ลามิเนต สี่ห้าสอง ครับ ไม้สั่งมาจากฟินแลนด์ ท้ายนี้ก็ว่างอยู่นะครับ ราคา สี่พันห้าร้อย ใครสนใจ สอบถามมาได้นะครับ อู้จ๋า ตักตายกันมาได้ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องงานสลาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ